ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขพ่อเริงนะครับเนาะเลขพ่อเริงเราก็ให้เลขวิ่งล่าง6คือกันนะครับ FC 6ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับก็เอาเลขวิ่งเลข นั่นไปเบิ่งนะครับ FC เนาะ ครับ
นักไหนก็ได้
ครับผม
นี่ก็ของพ่อเราว่าสูงมาก
บ่คือหมู่ติ
บ่คือหมู่
เอาวันนี้ศูนย์มันเนาะ
โอ้
พ่อสวัสดีครับพ่อ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
ครับครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับผม เอามานำอีก คือบอกคักเว้าแน่แต่แนวศูนย์บ่มาศูนย์บ่มีแม่นอีหลี
ว่าโทษไปหาพอจำหมายโทษจกว่าเพิ่งมาถือน้ำมันจักโตได้เป็นโตได้บัด
เลอะเลื่อนในกันเบิดติ
มันเป็น เลี่ยนไปเลยนะ แล้วว่า งวดนี้ มันสิบ่มาหกคือเก่า
หก
หกกับ นั่นผมว่าหกกับเก้ากับเจ็ดนี่
โอ้679
แต่ว่าผมเฮ็ดไว้นี่
เฮ็ดไว้แล้วเนาะครับ
อันนี้มันก็ต้องไปตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปตามสูตร
งวดนี้ละงวดกัน ผมว่ามันเรียกดังๆมันสิเตะได้
ครับ
อันนั้นสำนักหลายๆ
ครับผม
ซุ่มเรียกดัง
วันนี้เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่างวดนี้ผมก็บ่ติดศูนย์
วันนี้ผมมีสูตรอีก
ครับ
ครับผม
งวดนี้ศูนย์งวดนี้ศูนย์กับบ่มา
บ่ติดศูนย์ครับ บ่ติดศูนย์ตามที่ผม อันนี้ผมอันเขียนรางวัลที่หนึ่งไว้วิเคราะห์แล้วรางวัลที่หนึ่งกับเอาเลขท้ายสองตัวมาเทียบกันเบิ่งแล้ว
วิเคราะห์ อืม
ผมว่า เลข197
ครับผม
6474เป็นจะมาแต่ว่าเลขผมที่ว่าให้ผมบอกเนาะ
ครับผม
บ่เป็นกระถิ่นคือ4 กับ
ครับ
สี่
6ครับ 4 กับ
4 กับ 6
สี่กับหก
6ครับผมเลยนั่น
อ่ะบัด
ผมเลยว่าเสียง อันนี้ให้พี่ให้น้องเป็นว่า เอาเลขติดกันเนาะ
ครับผมอ่ะเลขติดก่อน
ครับผม
เลขติดนี่ผมจับรางวัลที่หนึ่งใส่เลย
ครับผม ครับผม
ครับเลขติด
อืม
ครับ
เอาจังได๋ก็ฮู้สูตรดอกพ่อ
จับรางวัลที่หนึ่งใส่เลยติด
ครับผม
ครับ
มาคิดเบิ่งคักแล้ว ตามที่ผมเปิดเบิ่งตามนั่นทุกอาจารย์
ครับผม
เขาเจ้าสิติดศูนย์หมดงวดตรงนี้เนาะ
ครับแม่น
ติดศูนย์หมดทุกอาจารย์
แม่นอยู่ หน่วยเด่นเลยแล้วดังเลยแล้วศูนย์
ครับแม่นศูนย์นี่มันสิมา04 05 06 07 08 09นี่แต่ว่า07นี่เขาจะตัดออก
ครับผมแม่น
นะ บาดนี้ แต่ว่าผมว่าศูนย์บ่มา
ครับ
เอาบาดนี้ผมบ่เชื่อว่าบ่ให้พี่น้องมาเสียเวลาเนาะ
ครับผม
ครับพ่อ
ผมสิ จับคู่ให้เลย
ครับ
ครับจับคู่ให้เลย
บนเป็นบนล่างมันล่างคือเก่าบ่พ่อ
ครับ
ครับผม
เอาบน
บน
เนาะ
ครับ
ผมเขียนไว้นี่ 9 7 9 1
ครับผม
9 7 8 6 9 1
ครับ ล่าง
ครับผม
นี่ตัวสำคัญเลยครับ
ตัวล่างนี่ตัวสำคัญ
6
ครับ
6 4
สองอันนี้แหละ
7 4
ผมเอาตัวนี้มาไว้น้ำเด้อ บางทีผมว่ามาล้างเด้อ
ครับผม
เอาวิ่งเนาะ
ครับวิ่งบน
บน วิ่งบน วิ่งบนผมให้มาหนึ่งเด้อคือเก่าเด้อ
ครับผมโอ
หนึ่ง้ครับ
วิ่งบนมาหนึ่ง
ครับมาหนึ่ง
ครับผม
บน วิ่งล่าง หลัก ผมให้มาสี่
ครับวิ่งล่างสี่
ครับ ล่างสี่
ครับผม วันนี้คุณพ่อ ถ้าเป็นบน ในใจพ่อมักตัวไหนครับผม
เป็นบนเจ้
ครับผม ถ้าจะให้เน้นหรือที่ชอบที่สุด
เอาไว้สองอันเนาะ
ครับผม
เอาไว้ บน
ครับผม
บน
ครับผม86กับ91
ครับ
ครับผม
ล่าง
โอ้นี่
ครับเอา
ครับผม บนสองหางล่างสองหาง
ครับมาเดี๋ยวเราไปเรื่อง
ล่างก็เน้นที่46เอ้ย64อ่านครับหัวพี่น้อง <laughs>
กลับหัว อ๋อกลับมาแล้ว
ครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้อง
กลับมาแล้ว
ล่างก็64 74ส่วนวิ่งล่างก็4วิ่งบน1นี่ครับของพ่อเริงกันนะผม
เอา ฝากสามตัวเองน้อยเนาะ
ครับผม3ตัว
ตัว สามตัวบนเนาะ
ครับผม
2 8 6เอาตัวเดียวแล้วครับ
ครับผมโอ
ตัว้เดียวเลย
ตัวเดียวแข็งๆที่เดียวครับเลขสามตัวบน
อ๋อ เลขสามตัวบน286ว่ามัน285ได้อพี่น้องเด้อ
นะครับพอ2 8 6 แต่ว่าผมอ่านเขียนว่า ลาง สี่ผมให้100%มาแน่นอน
โอ้
ล่าง
สี่
งวดนี้บ่ล่างพ่อ
งวดนี้ครับลางสี่
ซีนี่มั่นใจ
ครับ
ได้เต็มร้อยได้บ่ครับผม
เอา 100%เลย
โอ้ 100%ได้4งว้ดนี่
โอ
สี่ครับ
สี่มาแรงครับผม
งวดวันที่16 กรกฎาคม
อ่ะ ล่างนี่แล้วครับผม
ครับลาง
มั่นใจเลยมั่นใจ100%เลย
ล่างนี่ครับผม นี่ครับ คุณพ่อเรื่อง กับให้ต้องวัดซึ่งวัดที่แล้วคุณพ่อก็ให้ เขาเลขเขาหกคุณพ่อให้หกแล้วเนาะงวดกี้เนาะคุณพ่อให้
หกลาง
หกล่างวิ่งหกล่าง
หกล่าง ก็เข้า
สามบน
6 1 3บนแต่เข้าแต่ตัวล่างเนาะ
เขาตัวล่าง
ครับผมวันนี้คุณพ่อ เรื่องก็เน้นให้ล่างก็คือ4 วิ่ง4เม็ดเดียว
ครับ เดียว
100% นะครับลองชมเอา IFC ได้แคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเด้อต่องวดกันแล้ว แบบสดๆร้อนๆใหม่ๆนิ้วๆหลังจากหวยออกได้1วันเมื่อวานนี้นะครับผม
เป็นธรรมะอยู่หรอกครับงวดนี้เป็นธรรมะอยู่
วันนี้
โอ้นี่เป็นมากครับ
บ่
ว่างหนึ่งผมว่ามันสิมาครับดีเลยอัน
อืม
83กับ3แต่ว่าเลขร่องผมเนี่ยมันใกล้เคียงมาสุดตัวเลย
เขย่า
ครับผม
เขย่าบ่ไปบ่พ่อ
9 6 2 2 6น้องผมเนาะกับ7 2 2 7เนาะสุกอันอยู่ตัวล่างเนาะ
ครับผม
มัน เป็นหนึ่งซะ
เมื่อกี้นี่มันหนึ่งมาสองตัวทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับ
เขย่าบ่ไปต้องเหลือตัวหนึงน่ะเนาะ
ผมเหลือตัวหนึ่ง
ปัจนี้วันนี้ก็สิเขย่าก็สิเหลือสองตัวด้วยบัดนี้ ติดกันมาตัวหนึ่งก่อเทิงตัวหนึ่งก่อล่าง ก่อเทิงนี่คือบนหนึ่ง
ครับ
ก่อล่างคือสี่
ครับ
เขย่าบ่ออกได้หมดนี่
บ่หนีบ่หนี
ว่านี้เห็นบ่ครับ
ครับ
ครับบ่หนี
ว่านี้
มันเขย่าในก็สิบ่หนีบ่แต่ว่าสี่นี่แฮะตัวนี้นี่ตัวสำคัญที่สุดบ่ว่า
บ่หนี แต่ว่าผมบ่ประมาทผมว่าศูนย์บ่มา
ครับ
บ่ประมาทแต่ว่าบ่ประมาท
งวดนี้
งวดนี้
ครับศูนย์บ่มา
ศูนย์ก็บ่มาอีกเนาะพ่อ
ศูนย์ก็บ่มาอีก
ครับผม ศูนย์ก็ไม่มานะครับงวดนี้ครับผม
แต่ว่าบ่ประมาทบ่ท่า
ครับผม
ไปอินบ่ผมจังได๋
ครับผมบ่ท่าแต่ว่า
แม่นอยู่ครับ
คุณพ่อว่าบ่มาเนาะ
แต่ว่าความมั่นใจของเจ้าของความมั่นใจของเจ้าของ
ครับ
ครับผม
ก็
อันนี้เอาเฉพาะส่วนตัวเนาะครับเนาะบ่มาศูนย์
ครับเฉพาะส่วนตัวครับเฉพาะส่วนตัว
ครับ
บ่
บ่มักศูนย์
นั่น
<laughs> บ่มา
เอาบัดนี้คุณพ่อ
ย่ำมักมันก็สิมีอยู่
ครับ
กับคุณพ่อมีหยังฝาก FC บ่ครับผม
ครับ
ซึ่งงวดที่แล้วก็
ครับ เอาก็สาธุงวดที่แล้วมันก็พลาดไปเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็ติดหกให้อยู่ผู้วิ่งได้ก็ได้หกก็สิหมานอยู่
ครับ
ครับ
หรอก
แม่นครับพ่อ
แม่น
ครับแต่งวดนี้ก็เนาะที่ผมวงกลมไว้ให้ละ
ครับ
มันเข้าก็ถือว่าโซ่ประมาณแต่ว่าซี่นี่ผมมั่นใจเด้อซี่พี่น้องเฮาก็ได้
ครับผม
ล่างนี่ที่พ่อ
ลางครับลางซี่
อืม
มั่นใจว่าลงไปลาง
ครับ
ครับ ตัวที่เก่งนี่เอ้าขีดขีดเลยว่าผมมั่นใจไป
โอ้
เอา
โอ้ขีด้ขีดให้อีก
ขีดโอ เน้น
ครับ
อ๋อ
ขีดให้อีกเน้นตัวที่
เอา
โอ้
6 4
6 4
64ตัวเน้นตัวหนักกว่าเพื่อนนะท่านผู้ชม
อืม 64
เนี่ยเอาเบิ่งครับผม คุณพ่อครับขีดให้ซ้ำอีกคือเน้นตัวนี้ตัว64เน้นหนักกว่าหมู่
นี่นะข้อมูลลาง
ครับผม ล่าง ครับผม ชมแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม ไก่เรื่องไปเชียงโชคกันนะผมลอตเตอรี่วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มาแล้วครับผม
ครับ
นะฮะเอามาขจับหากันไว้
ก็มีแค่นี้นะครับพ่อเนาะครับผม
ครับที่ตอนนี้ก็
ครับ
มาหาหมอเรื่องบ่หลายบ่หลายบ่
ครับครับ
ครับผม
นั่นเอาง่ายๆว่ากันง่ายๆไปเลย
อืม
ครับผม
ครับผมขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเด
คร
ครับขอบั
้ อส
บ
คุณครับ
ครับ
าธุ
ผม
ดีมีแห้ง
ครับให้โชคให้มัน
ไปมากๆค่อยไปคุณพระคุณความสุขสุขคนตลอดตั้งที่เฮาพุ่นละ
ส่วนบนก็มี 97 86
ครับ
อยู่ดีแน่สุขสุขคนเด้
91 บนวิ่งหนึ่งเลยพี่น้อง
อ
ส
เด้อ
ครับสาธุ
าธุครับครับผม
ครับผม
ส่วนล่างก็64 74 97ส่วนสามตัวก็สอง
สองอะไร
ครับ FC
มีสอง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 สี่
พ่อแต้มจะพามาสรุปเบิ่งเลขพ่อเริงนะครับเด้อเลขพ่อเริงบ้านโนนถั่วดินนะครับเนาะอำเภอกูแจว
ก็คนมั่นใจสุดคือสอง
ตัว
นี่ครับเลขบนพอเราให้วิ่งหนึ่งนะครับเนาะ
มัน ว่าเก่งเลยเรียนอยู่ว่าเมฆ
เราเน้นกับ
โอ้เก่ง
91นะครับกับ
ต้องเรียน
86นะครับเนาะ
พูดกันได้เห็นว่าเก่งไทยทำเห็นว่าให้ที่ละสามตัว
ก็มี 97 68 91นะครับเลขบน
ให้หาเอาสนอง
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
พ่อเริง
โอ้ท่านสาม
ตามวิ่ง
สามตัวให้หาเอา
ครับเลขล่าง ก็มี64 74 97
มันขาดทุนเลยครับ
แม่น
วิ่งสามตัวขาดทุนนี้
ครับ วิ่งล่าง4นะครับเนาะ
การบนรางย่างละ
ว่าเก่งแท้
มี3 ตัวนำ3 ตัวกับ
การบนรางย่างละก็ยังว่ามีกำไร
286นี่ครับ FC
แม่นบ่ครับ
ครับมันเป็นเสี้ยแท้ผมว่า
เอาแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับเด้อเลขก็บ่หลายหางดอกเลขพอเรื่องนี่นะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเลข
ที่วิ่งหลายตัวสองตัวสามตัวเป็นว่าได้ แค่สี่ไปขาดทุนเลย
นั้นเรางวดก่อนก็เข้าอยู่นะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
เพราะว่าบนมันได้สองต่อไหม
เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ
แม่นครับ
สองต่อ
ครับเด้อ FC
แม่น
อย่าเจ็บอย่าจน
ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มนะครับเนาะ
ทุกคนรวยๆนะครับผม
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ FC ทุกคนนะครับเนาะ
ขอให้ เงินในน้องทองไหลมาทุกท่านผู้ชม ทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
มีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินกัน
สวัสดีครับผม
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ
คันเลขวิ่ง เกินสามสองตัวไปได้เราเก่ง เนาะสองตัว